สวัสดีจ้าทุกคน นี่เมนูหอยได้พี่น้องกินหอย หอยอันนั้น หอยขี้กระต่ายเนาะพี่น้องเนาะ ต้มเห็ดเจียวสม ใส่หัวสิงไข่ ใส่สมใส่เซลไปอะไรพี่น้อง ใบมะขาม แล้วมะขี้หูดลงไป ต้มใบนี้ก่อนพี่น้องมื้อนี้ตื่นแต่เช้าแน่เวียกแล้วแต่เช้า ลูกๆก็ยังไม่ตื่น แม่น้อยก็เอาอันนี้ให้พี่น้อง หมักเสเวอร์กับอันนี้ผักกะหล่ำ หมักเสเวอร์เอามาไว้พัดไปอย่างใจ เห็ดบ้านไก่เฮือนเคียงพี่น้องยังกับปันกันกิน อ้าวพี่น้องคนหล่อเขาก็ตื่นเลยเด้อเพิ่นอาบน้ำทาแป้งหอมๆแล้ว ตื่นมาก็หายหาแม่ดูได้ อันนี้มาเนาะจะเพิ่นจะหายเฮ็ดอีหยัง อืมแล่นเจิดใต้เจิดเหนือหาแม่ จับอาบน้ำเรียบร้อยเนาะพี่น้องฮะใส่เกือบให้เรียบร้อย จักสิได้จักนาทีเนาะใส่เกือบไปดิ โอ้ หมอในเฮาก็พดแล้ว อืม หอยเฮาพี่น้อง เฮ็ดเจียวส้มบัดนี้ กินต้มหอยเด้อมื้อนี้เด้อ กินต้มหอยเชอรี่ พอเรียบร้อย มาย่างปลาต่อเด้อย่างปลาทูต่อให้เด็กๆ มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเด้อนี่เท่านี้แหละสามแม่ลูกเฮา มาทุกคนกินข้าวนำกัน กินข้าวกินข้าวแล้วแม่เอามาหาเงินกินก่อน
อือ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  สบายดีจ้าปะลุง
กินหอย มากลากินหอยบ่
หอยหยัง
เอ้ย หอยขี้กระต่ายเขาเอิ้น อืม อืม จิ้มกินไหมลูก อ้าวคายแล้วเด้อ ผูไข่มัน อืม ไข่ไข่ไข่ เราต้องเอาขี่อันปลายนี่เนี่ยออกก่อนได้ ไข่มันลูก ไข่หอย เอาอาปาก เอาอาปาก อืม มาพี่มาให้ป้อนมา มาพี่ มาฟังพี่ เอา เอาค่ะ
อืม
เอาปลานี่ เอากินปลา อ้ำ
แม่มันออกมาบ่เบิด
กินปลาลูก หืม
ไข่มัน
เดี๋ยวออกบ่เป็นลูก นั่นแม่ถูกเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจิ้มใส่นี่เดี๋ยว มันก็ออกมาเบิดเลย เอาเอาขี้มันออก
เออาซาเออาซาเอ อืม อืม
เอาแม่ป้อนนี่สิ้นปลาเนี่ย อ้ำ อืม กินลูก บิดจังสิลูก มาสอนนะ อ่ะ อืม อืม บิดม้วนจังเลย ออกไปเลย
อืม
เป็นบอก นี่แม่สอน จิ้มเนี่ย หมุนจังสิฮะแค่นั้นออกมาหมดเลย เห็ดเบิ้ง ทำเบิ้ง
ยาย
จะบิดหัก
เยอะเยอะ
บักหลาบ่กินไข่เนาะแม่กินกันไข่ เดี๋ยวจานน้อยมาวางไว้เนี่ย มาวางปั่นเขาน้องลุง ลุง จานน้อยมาวาง ไปวางปั่นเขาน้อง กิน กินไหม เข้าปาก อ้ำเออนั่นน่ะ นี่มันไปตลาดไปซื้อเล็กตะลิบมาตัดลิบก่อน ตะลิบเสียก่อน เอาไหม เอาไหมเข่าให้แม่เอ้ย มานี่มา แม่มากินข้าวนี่ลูก แม่เอ้ย เขาไปยังไงนะมากินข้าวให้อิ่มก่อน มาแม่
นี้กัน
หัวมันเดี๋ยวถิ่มให้มัน หมุนไปน้ำก้นหอยจะเห็นปะก้นหอย หมุนมาเลยเด็ก มันก็ออกเบิดเลย อืมมีไข่มันใช่ไหม ไข่น้อยเดียวตัวนี้ อิ่มแล้วบ่เมฆเอ้ย น้อยเดียวหนึ่ง เข้าไปในอ่ะ อืม เบิ่งให้ละ กล่อง
เก้า
อืม คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบใจเขามารับชมจ้า